เรื่องคอมพิวเตอร์ให้มันจบที่ BOSS PC ครับ งานวันนี้ทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้วใช้คำว่าส่วนหนึ่งดีกว่าเพราะว่ากำลังประกอบกันอีกหลายเครื่องเลยครับวันนี้เอาทีละเครื่องก่อนแล้วกันอะไรที่เครื่องนี้ สเปคอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่ โอ้โห อาร์ โอ จี อ่ะดูดิ สามศูนย์หกศูนย์นะครับเครื่องนี้ สองหมื่นเจ็ดพัน เฮียได้ อาร์ โอ จี เลยเหรอวะนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะคุณผู้ชมครับเป็น ไอ ห้า Gen สิบสอง ครับ สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง thread ครับ Turbo สี่จุดสี่ แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย จาก Sadak ครับ M M ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ห้าร้อยสิบสอง จิกครับแล้วก็เมมบอร์ดเป็น ASRock เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับแล้วก็การ์ดจอตัวนี้เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ โอ ซี สิบสอง จิกจาก อาร์ โอ จี ครับดูครับ สามลมครับสามลมสามลมฮะอย่างนี้เลยครับ ดูไฟฮะดูไฟเอาซะก่อนไฟเอาซะก่อนโอ้โหอย่างสุดแน่ตัวสุดท้ายของร้านคุณโชคดีมากเลยฮะสำหรับเครื่องนี้ Power Supply เป็น Thermaltake ที อาร์ ทู เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทนั่นเองจบไปในงบ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ บาททุกอย่างใหม่หมดประกันสามปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือสองรับประกันร้านให้หนึ่งปีแล้วก็พ่วงประกันศูนย์ประกันศูนย์แล้วประมาณราวๆสองปีอ่ะจบตามนี้ในงบ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบ เครื่องต่อมาเรามาดูกันฮะ เครื่องนี้มาดูสเปคก่อนดูราคงราคาก่อนสิเครื่องนี้ สองหมื่นห้าพัน ครับ สองหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับ สองหมื่นห้าพันสองร้อย ได้เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า Gen สิบ ครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับหก Core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสี่ นะครับผมแล้วก็แรมเป็น Viper Gaming สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย เอ็ม ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ครับเป็น ห้าร้อยสิบสอง จิกการ์ดจอตัวนี้เป็น Gigabyte ครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ Ti เป็นตัวแปด จิกนะครับผมตัว Ti แรงกว่าตัว โอ ซี นะครับแรงแรงกว่าตัว สิบสอง จิกนะครับอ่ะโอเคการ์ดจอตัวนี้ก็เป็นสามพัดลมนี่สวยงามอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ power supply เป็น ที อาร์ ทู Thermaltake เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทแล้วก็ตัวอ่า เมมบอร์ดตัวนี้เป็น เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar นะครับ ทุกอย่างใหม่หมดประกันสามปียกเว้นการ์ดจอเป็นมือสองรับประกันร้านหนึ่งปีการ์ดจอประกันศูนย์เหลือประมาณปีปลายๆนะครับสำหรับตัวนี้ สองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบ คุณได้ detail ประมาณนี้แล้วก็เคสเป็นของ ไอ ที Sonar Skyline อาร์ จี บี เปลี่ยนไฟได้ ปึ๊บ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 เคสตัวนั้นเป็นของ Demeter เปลี่ยนไฟได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะโอเคตัวต่อมา Diamond ยอดฮิตตลอดกาลครับว้าว อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมครับ อ่ะเรามาดูสเปคในเครื่องกันดีกว่า ราคาก่อน ราคา หมื่นสี่ หมื่นสี่ ครับ เครื่องนี้ หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ครับ อันนี้คือราคาเฉพาะตัวเครื่องยังไม่รวมหน้าจอนะ หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ ได้ ไอ สาม ครับ หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสี่ จิก แรมเป็น สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ บัส สามพันสองร้อย นะครับ แล้วก็ เอ็ม ดอท ทู เป็น เอ็น วี เอ็ม อี ครับ สองร้อยห้าสิบหก จิก การ์ดจอเป็น อาร์ เอ็กซ์ เอ เอ็ม ดี อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ แปด จิก นะครับผม Power Supply หกร้อย วัตต์ Aero Cool แล้วก็ตัวเมมบอร์ดเป็น เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม จาก BioStar ครับ สำหรับเครื่องนี้ หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ เท่านั้นครับ โอ้โห ยังถูกอะครับ เออ รีวิวมีให้ดูอยู่ใน YouTube นะครับ ยังไงถ้าใครหารีวิวไม่เจอทักมาขอดูรีวิวได้เลย บอกเลยว่าสเปคนี้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นในงบหมื่นกลางๆ แบบไม่รวมจอนะครับผม เครื่องนี้เหมือนเครื่องนี้เลย สเปคเท่ากันครับ แต่คนละเคส อ่ะเดี๋ยวให้ดูเคสก่อน อ่ะ เคสนี้เป็นของ Tsunami Display นะครับผม หน้ากากถอดได้แบบนี้นะครับ หน้ากากถอดได้ แล้วก็จะเจอพัดลมหน้าสามตัวอะไรประมาณนี้ อ่ะโอเค จบเจ้าวันนี้นะครับ แล้วก็ช่างก็กำลังประกอบงานกันอยู่อีกเยอะแยะมากมายเลยสำหรับวันนี้นะครับ ดังนั้นแล้วใครที่กำลังมองหาคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ฝาก BOSS PC ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยกันยินดีให้บริการนะครับ เรื่องคอมพิวเตอร์เราส่งออนไลน์ทั่วไทยอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องมาหน้าร้าน ไม่จำเป็นต้องขับรถมาไกลๆอะไรเงี้ย คุณคุยแชทกับแอดมินได้เลย แอดมินเราตอบแชทตั้งแต่สองโมงเช้าถึงตีสามนะครับ ในทุกๆวันไม่มีวันหยุดนะครับ อยากได้แบบไหน อยากจบแบบไหน เอาไปทำอะไร ไปแทงหวย ไปแทงอาร์เจน ไปแทงฝรั่งเศสหรืออะไรก็แล้วแต่คุณนะครับผม แต่แทงเสียแล้วไม่ต้องทักมาขายคอมนะครับ <laughs> โอเค ประมาณนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ จากร้าน BOSS PC ครับ